เอาละครับกลับมาพบกับช่วง Turn Pro เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ยังอยู่กับพี่ปุ๋ยคนเดิมครับ Wave Rider ของเรานี่เอง แต่วันนี้เป็นเทปสุดท้ายแล้วครับ สวัสดีครับพี่ปุ๋ย
สวัสดีครับ
นะครับว่าสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันมาแล้วว่า 10 ปีที่ผ่านมาเริ่มลงทุนสายเทคนิคเนี่ย พี่ปุ๋ยรู้แหละว่าเฮ้ยมันใช้ได้ผล มัน work มัน work
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าอยากจะมุมมองที่เราอยากจะแชร์เริ่มถ่ายทอดบ้างแหละ
ครับ
ปุ๋ยเริ่มต้นยังไงครับ
ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในช่วงที่เราฝึกใช้เทคนิคเนี่ย
ครับ
ใช้เทคนิค pure เลย
ล้วน
ล้วนๆเลย ผ่านไป 5-6 ปี
ๆครับ
ถึงเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ เทคนิค pure เนี่ยบางทีก็เข้าถูกตัวบางทีก็เข้าผิดตัวนะ
อืม
เราก็เลยเอากลับมาว่างั้นลองเอาเลือกหุ้นแบบที่เราเคยอ่านงบ
ครับ
แล้วค่อยใช้เทคนิคเข้าซื้อในจังหวะสวยๆ
อ๋อเหมือนใช้พื้นฐานในการดูบริษัทว่ามันดีไม่ดี
พื้นฐานในการ สกรีนใช่สกรีนก่อน
ครับ
บริษัทนี้ดีดีดีแล้วเราใช้กราฟในการเข้าในจังหวะซื้อ
อืม อ๋อใช้เทคนิคในการจับจังหวะการลงทุน
จับจังหวะในการลงทุน ก็เลยเริ่มแบ่ง
อืม
part ออกเป็น2ส่วน
ครับ
แล้วก็เริ่มแบ่งพอร์ต
ครับ
แล้วมันก็ทำให้พอร์ตที่เราจะถือยาวๆก็ได้จังหวะเข้าซื้อสวยๆด้วยก็ถือว่าผ่านตรงนั้นมาก็ทำให้เรามีความมั่นใจในสิ่งที่เรารู้ทั้งสองส่วนทั้ง
ครับ ครับ
fundamental และ technical
อืมแล้วปฏิบัติจริงก็ได้ผล
ใช่ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ ตรงนี้เราน่าจะ อยากบอกอะอยากบอกคันเริ่มเกิดอาการคัน
อืม <laughs>
ตอนแรกก็อยากจะทำหนังสือ
ครับ
ก็ไปคุยกับเพื่อนที่ทำเป็นนักเขียนเพื่อนก็บอกอยากรู้ว่าเขียนแล้ว work ไหมทำบล็อกสิ
เออเนอะไม่ต้องลงทุนเยอะ
เขียนให้อ่านฟรี
ครับ
เราจะได้รู้ว่าแนวเขียนอย่างเราเนี่ยมีคนอ่านไหม
เออมีแฟนจะมีคนสนใจขนาดไหน
ใช่ ถ้าเขียนแล้วแชร์ไปแล้วไม่มีคนอ่าน
อืม
ก็ปิดโปรเจกต์ไปเถอะ
เออ <laughs> แล้วก็เลยเริ่มต้นจากตรงนั้น
เริ่มต้นจากตรงนั้นแล้วจังหวะนั้นคือเริ่มมี Facebook พอดี
ครับ
เราก็เลยเขียนบล็อกแล้วก็โพสต์แชร์ไปใน Facebook แล้วก็ จับพลัดจับผลูมากกว่าพอมันเริ่มถูกแชร์บทความไปเยอะๆ
ครับ
ก็ไปเข้าตาพี่ป้อมปิยพันธ์ของ Stock Tomorrow
อืม
ซึ่งอันเว็บ Stock Tomorrow ก็ค่อนข้างเป็นที่นิยม
ครับ
มากพอสมควร
อืม
ก็เลยได้มีโอกาสมาคุยกัน ก็เลยชักชวนกันมาว่าเฮ้ย
อ่า
ยังไงดีผมบอก
เราจะทำอะไรได้กันดีไหม
ทำอะไรด้วยกันดีไหมอะไรเงี้ยผมก็บอกเฮ้ยผมอยากออกหนังสือ
เออ ก็ยังมีความคิดเดิม <laughs> เพราะว่าเราได้รับตอบรับดีนี่
อยากออกหนังสือ ใช่อยากออกหนังสือแต่ว่าตอนนั้นคือประชุมกัน3คนมีพี่ป้อมมีแพทมีผม
ครับ ครับ
แพทก็บอกว่าพี่ปุ้ยไม่ต้องออกหรอกหนังสืออ่ะเดี๋ยวค่อยออก
เพราะผมเอาขอก่อน <laughs> ไม่ใช่
สอนก่อนให้สอนก่อน
ขอต่อก่อน
สอนก่อน
ครับ
ออกหนังสือกว่าจะทำต้นฉบับอะไรช้า
อ๋อใช้เวลา
ใช้เวลาแล้วโนเนมไม่มีใครรู้จักหนังสือขายไม่ได้หรอก
อืม ครับ
สอนก่อน
อืม
ทำ personal branding ก่อน
อ๋อ เออมีเหตุผลมีเหตุผล
มีเหตุผลนะนั่นแหละเราก็เลยบอกอ่ะงั้นสอนก่อน
ครับ
ก็เลยโอเคงั้นก็เป็นคอร์สแรกๆของ Stock Tomorrow ที่เริ่มสอนเลยกลายว่าสอนไปปีหนึ่งเพิ่งจะได้ออกหนังสือเล่มแรก
อืม ครับ
นะครับ
แล้ว
ก็เลยหลังจากนั้นก็ทำทั้งบล็อกก็ยังเขียนอยู่
ครับ
แล้วก็ยังสอนแล้วก็มีหนังสือด้วยออกมาเรื่อย
อืมปัจจุบันก็ยังควบอยู่ทั้งสามอัน
ๆใช่ครับ
เขียนบล็อกด้วยเปิดคอร์สสอนเหมือนกันแล้วก็เขียนหนังสือ
ครับ ใช่ก็มีคอร์สสอนมาเรื่อยๆสอนอยู่ครับก็จะมีคอร์สจริงๆแทบทุกเดือนจะมีหนึ่งรอบหนึ่งคอร์ส
ปัจจุบันก็ยังสอนอยู่เหมือนกัน ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งคอร์สก็อาจจะแตกต่างกันไประหว่างเป็นคอร์สมือใหม่
ครับ
คอร์สที่ advance ขึ้นไปหน่อยอะไรเงี้ย
อืมมือใหม่เข้ากับรายการเลยเนี่ย <laughs> วันหลังจะแอบไปนั่งฟังเขานี่
ได้ยินดีเลยครับ
แล้วจะลงทุนเริ่มมาเรื่อยๆมาจริงๆพี่ปุยถือว่า ทำมาเกือบครบน่าจะเกือบครบแล้วมั้งถ้าพูดถึงเรื่องเงินสี่ด้านด้วยละ
เงินสี่ด้านก็เรียกว่าครบ
เออครบทุกอย่างแล้วจริงๆแล้วคุณผู้ชมครับรู้ไหมว่าร้านนี้จริงๆเนี่ยก็เป็นร้านของพี่ปุยเหมือนกัน
ครับ
อันนี้ที่มาที่ไปไงครับร้าน Secret Station เนี่ย
Secret Station คือจริงๆคนเรียนกับเราเยอะ
ครับ
แล้ว เขาอยากนั่งคุยกับเรา
อ่า
แบบไม่ใช่ที่สถานที่เรียนอะ
อืมในบรรยากาศที่มัน
ได้บรรยากาศแบบกันเองกันเองสบายๆส่วนตัวอะไรเงี้ย
สบายๆนิดนึง ครับ
ก็กลายเป็นว่าก็ไปนัดเจอแล้วก็คุยตามร้านกาแฟตาม ที่นู่นที่นี่ที่นั่น
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ไปอาศัยสถานที่เขา
เออเอาว่าเอ้ยมันน่าจะมีของตัวเองนะ
เออ
เออที่แบบเนี่ยเราอยู่เนี่ยเวลาเนี้ยวันเนี้ย
สบาย
ใครจะมาเจอก็มาสิ
ๆเออ
เออ
ก็เลยเกิดเป็นไอเดียที่จะมี
ก็เป็นไอเดียที่จะทำขึ้นมา
เพราะว่าชื่อร้าน Secret นี่ก็เป็นเหมือนฐานทัพลับนะครับ
ฐานทัพลับ มันคุยกันเหมือนกับคำคุยกันเล่นๆว่าเอ๊ะสถานีลับสำหรับนักลงทุนอะไรเงี้ย
เออของจอง
เออนะก็เลยแบบเฮ้ย
สถานีรับสำหรับทุน
เหรอถ้าภาษาอังกฤษก็ Secret Station
อ๋อก็เลยเป็นที่มาที่ไป
ครับ
เพราะจริงอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็น make profit ในการทำร้านกาแฟแต่ว่าเป็นเหมือนให้มีที่ที่เป็น เหมือนคล้าย working space หรือว่าคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
คุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็ตั้งแต่ทำมาก็จะมีน้องๆมานั่งบางทีก็มานั่งคุย
ครับ
ให้ช่วยติวหรือว่าสงสัยตรงไหนเขาก็มาถามเรียนไปแล้วงงอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เขาอยากจะถามเพิ่มเติม
อืม
ก็นัดมา เราก็มานั่งคุยแล้วก็เจอกันแล้วก็อธิบายให้ฟังว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไอ้คุณเข้าใจไม่ถูกมันต้องอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
ครับ
อือฮึ
ผมเรียกได้ว่าทำปัจจุบันก็ทำครบสี่ด้านเลยมั้ง <laughs> ทั้งไม่ว่าจะเป็นฝั่งทาง passive และฝั่ง active income ถือว่า
ครับ
busy สุด
ก็ค่อนข้าง busy ครับ
ๆอืม
แต่ก็ balance เราต้อง balance เรื่องครอบครัวเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรก็ balance หมด
ก็ยังไหวอยู่
ไหวอยู่
<laughs> งั้นกลับมาที่เรื่องลงทุนนิดนึงครับว่าจริงๆการลงทุนแต่เริ่มแรกในตลาดไทยประเทศไทยหรือการลงทุนบ้านเราเนี่ยจริงมันโตมาไม่กี่ปีหรอกประมาณ40-50
ครับ
ปี
ครับ
พัฒนาการตลาดการเงินก็เริ่มมีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันเราก็เริ่มเห็นแล้วว่ามีเครื่องผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มีความหลากหลายมากขึ้น
ครับ ใช่
จากปกติที่เรามีแค่ตลาดหุ้น
หุ้น
ตราสารทุนตราสารหนี้ทั่วไปตอนนี้เริ่มมี
ก็เริ่มมีฟิวเจอร์
future มีล่าสุดมี DW
DW
ที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องฮิตฮอตมากๆทางพี่ปูเองได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการกลยุทธ์แนวความคิดในการลงทุนหรือเปล่าครับ
ครับ ก็ลักษณะการแบ่งพอร์ต มันแบ่งพอร์ตอยู่แล้วเป็นพอร์ตส่วนตัวเนี่ยเฉพาะพอร์ตส่วนตัวเนี่ยส่วนหนึ่งคือถือยาว
ครับ ครับ
เอาปันผล
อืม
อีกส่วนหนึ่งคือถือยาวเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้สนใจปันผลมากนัก เน้นเรื่องของการ
อืม
growth การเติบโต
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเทรดเล่นรอบ
มีถือยาวปันผล
อือฮึ
อันนี้ไม่ได้
ถือยาวแต่ไม่เอาปันผล
ถือยาวแต่ไม่ปันผล
คือปันผลไม่ใช่หัวใจหลัก
ไม่เข้าใจละ
เออ
คือขายขึ้นมาตรง target ปุ๊บ
ก็ออกแต่ถือยาวหน่อยหลายเดือน
ก็ออก อ๋อครับ
อ่า
อีกอันนี้ก็คือเป็น
เล่นรอบเล่นรอบนี่เต็มที่ก็2
รอเก็งกำไรละ
อาทิตย์ก็ไม่ถือเรา
โอ้โหรอบเร็วเหมือนกัน <laughs> ครับ
เร็ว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  ก็แต่พอสภาวะตลาดมันเป็นขาลงเนี่ยเมื่อก่อนมีแต่หุ้น
ครับ อืม
กับฟิวเจอร์
ครับ
มันเล่นขาลงเล่นรอบเร็วๆขาลงเนี่ยมันเล่นยาก
อืม
ตอนหลังมันมี DW เข้ามามันก็ทำให้วาไรตี้มากขึ้น
ครับ ที่สามารถเขาเป็น key สแกน keyword เนอะว่าแบบสามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นขาลง
ใช่ใช่
ตรงจุดนี้
ก็ทำให้มัน product ทางการเงินมันมีมากขึ้นแล้วเราก็มีตัวเลือกมากขึ้น
ครับ
ไม่งั้นเราก็ต้องไป short future อย่างเดียวซึ่งมันก็มี
อืม
leverage แล้วก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูง
พี่ปุยมองว่าจุดนี้เองทำให้ช่วยทำให้การลงทุนของเรา ดีขึ้น
ก็ทำให้เรามีทางเลือก
อืม
มากขึ้น กลายว่าพอมี
จาก
DW ออกมาเนี่ย future เราเทรดน้อยลง
อืม แต่จริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่านักลงทุนแต่ละท่านถนัดอะไรด้วยใช่ไหมครับหรือที่เรามีความรู้
ใช่ใช่ใช่ ก็แล้วแต่ว่า ถนัดหรือเปล่าเท่านั้นเอง
อืม
อืม
โอเคเลยงั้นทิ้งท้ายหนึ่งว่าช่วยแนะนำให้กับนักลงทุนนิดหนึ่งว่าสำหรับที่อยากจะเริ่มลงทุนในสภาวะตลาดแบบนี้หรือว่าจะมือใหม่เองก็ตามเขาต้องเริ่มต้นหรือมีการปรับตัวพัฒนาตัวเองอย่างไรบ้าง
อือฮึ อย่างแรกเลยเนี่ยคุณต้องหาความรู้
ครับ
เพราะว่าการที่คุณเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยโดยที่คุณไม่รู้เลยอะไรเลยว่าหุ้นคืออะไร
อืม
กิจการมันเป็นยังไง
ครับ
เงื่อนไขกติกาของตลาดหุ้นเป็นยังไง
อืม
อันนี้คือเดินเข้าบ่อน
<laughs> เข้ามาดีนี่เอง
มันคือการเดินเข้าบ่อนดีๆนี่เองเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าศึกษา ให้เข้าใจว่าตลาดหุ้นคืออะไร
ครับ
มันมีวิธีการซื้อขายกันยังไง หลายคนเข้ามาในตลาดหุ้นซื้อขายหุ้นยังไม่รู้เลยว่าหุ้นติด
อืม
cash balance คืออะไร ซึ่งมันผมว่ามันไม่ใช่
อืม เออ
นะมันไม่ถูก
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเข้าใจกติกาต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย
ครับ
นะไอ้ warrant คืออะไร
อืม
แตกพามันคืออะไรเพิ่มทุนคืออะไรศัพท์พวกนี้คุณต้องเข้าใจ
เราต้องเข้าใจมันจริง
เข้าใจแล้วต้องเข้าใจถึงขนาดว่าแล้วมันมีผลอะไรกับกิจการมันจะมีผลอะไรกับตลาดหุ้นกับราคาหุ้นตัวนั้นๆพวกนี้คุณต้องรู้เรื่อง
ๆอ๋อครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ ศึกษาจนเข้าใจประมาณหนึ่ง
ครับ
แล้วเริ่มถามตัวเองว่าอยากเป็นนักลงทุนแบบไหน
อืม
ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ตัวเอง
ครับ
คนทำงานประจำกินเงินเดือนเทรดเร็วไม่ได้ จะมาเข้าเข้าออกออกเทรดรายวันถือ3วันออกอะไรเงี้ยยาก
อาจจะไม่เหมาะ
ไม่เหมาะ
ครับ
อาจจะต้องถือรอบยาวขึ้น
ครับ
ถือสัก2อาทิตย์หรือ3เดือนอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งวิธีการเลือกหุ้นก็แบบหนึ่ง
อืม
คุณจะไปเล่นหุ้นที่แบบวิ่ง5วัน 20%
ครับ
ไม่ได้
อืม
อาจจะต้องเลือกหุ้นที่แบบค่อยๆโต
อืม
เพราะว่าเวลาคุณไม่มี
ครับ
หรือเจ้าของกิจการ อาจจะไม่คุ้นเคยในกิจการบางประเภทแต่คุ้นเคยในกิจการที่ถนัด
อืม
คุณอาจจะต้องเลือกหุ้นในกิจการที่คุณคุ้นเคยในกลุ่ม sector ที่คุณถนัด
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ต้องถามตัวเองนิดนึงว่า
อืม
เราเข้ามาเลือกซื้อหุ้นเนี่ย ลงทุนในหุ้นพวกเนี้ย
ครับ
เรามีขอบเขต ของตัวเราเองให้เวลากับมันได้แค่ไหน
อืมอืม
สไตล์การลงทุนต่างๆซื้อขายจะเป็นยังไงมันจะเป็นตัวบอก
ครับอ๋องั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่ปุ้ยมากครับ
ครับ
ที่อยู่กับเรามาถึง3สัปดาห์นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะเริ่มลงทุนนะครับก็ให้ตั้งใจพยายามศึกษาแล้วก็ให้ศึกษาตัวเองเป็นหลักกันครับว่าจริงๆแล้วเราเป็นนักลงทุนที่เหมาะกับการลงทุนประเภทไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปพบกับน้องจีน่ากันครับ